เพื่อนๆ เคยไหมครับ บางครั้งความทรงจำที่ดีที่สุดจากการเดินทาง ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุด แต่มันคือผู้คนที่เรารู้สึกถึงมิตรภาพได้ แม้อยู่บนรถแท็กซี่ วันนี้ผมจะพาไปดูคลิปที่ทำให้คนทั้งโลกโซเชียลใจฟู เมื่อนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียคู่หนึ่ง ได้เจอกับเจ้าบ้านที่แสนดีบนท้องถนนเมืองไทย ที่พิสูจน์ว่าภาษาไม่ใช่อุปสรรค ถ้าเรามีใจที่อยากจะแบ่งปันครับ เรื่องราวที่น่าประทับใจนี้เริ่มขึ้นระหว่างการเดินทางครับ อยู่ดีๆ คุณลุงคนขับแท็กซี่ที่ดูใจดีคนนี้ ก็หยิบกล่องขนมไทยที่มีทั้งทองหยิบและทองหยอดออกมา แล้วยื่นให้แขกผู้มาเยือนได้ลองชิม แต่ความน่ารักไม่ได้จบแค่การให้ขนมครับ เพราะคุณลุงรีบหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแอปแปลภาษา เพื่ออธิบายให้นักท่องเที่ยวเข้าใจว่า ขนมสีทองสวยๆเหล่านี้ คือขนมชาววัง เป็นของมงคลที่หาทานได้ยากนะ การที่คนขับรถคนหนึ่งพยายามสื่อสารเพื่อบอกเล่าความภูมิใจในวัฒนธรรม ผ่านขนมหวานแบบนี้ เป็นภาพที่ดูและอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ พอนักท่องเที่ยวได้ลองชิมและตื่นเต้นกับรสชาติที่แสนอร่อย คุณลุงก็ยังไม่หยุดส่งต่อความปรารถนาดีครับ ลุงพิมพ์ข้อความยาวเหยียดลงใน Google Translate เพื่อบอกกับพวกเขาว่า ขอบคุณมากนะที่เลือกมาเที่ยวประเทศไทย ขอให้พวกคุณมีความสุข และเดินทางปลอดภัยตลอดทริปนะ
It is a gift from the Thai people to tourists like you. Try it and see how.
ประโยคสั้นๆ ที่ผ่านเสียงสังเคราะห์จากมือถือ แต่มันกลับส่งความจริงใจออกมาได้ชัดเจนมาก จนนักท่องเที่ยวทั้งสองคนถึงกับอุทานออกมาด้วยความตื้นตันว่า มันช่างเป็นเรื่องราวที่อ่อนโยนและวิเศษที่สุดจริง ๆ เมื่อได้รับน้ำใจที่แสนบริสุทธิ์มาขนาดนี้ ฝ่ายนักท่องเที่ยวก็อยากจะขอบคุณคุณลุงกลับบ้างครับ พวกเขาจึงหยิบของขวัญชิ้นพิเศษที่เตรียมมาจากออสเตรเลีย เป็นตุ๊กตาโคอาล่าตัวจิ๋วส่งให้คุณลุงเป็นที่ระลึก เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคุณลุงดีใจมาก หัวเราะร่าด้วยความสุข แล้วรีบนำตุ๊กตาตัวนั้นไปติดไว้ที่กระจกหน้ารถทันที
ขอบคุณครับ Maybe on
เพื่อบอกว่านี่คือของขวัญชิ้นสำคัญจากเพื่อนใหม่ และก่อนจะแยกจากกัน คุณลุงยังแบ่งกล้วยแขกที่ซื้อไว้ให้พวกเขาทานต่ออีกด้วย เป็นการจบทริปสั้นๆ ที่อิ่มทั้งท้องและอิ่มทั้งใจจริง ๆ ครับ หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีคอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจคุณลุง และชื่นชมนักท่องเที่ยวคู่นี้มากมายเลยครับ เช่น คอมเมนต์แรกบอกว่า นี่แหละคือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง ไม่ต้องรอแคมเปญใหญ่โต แค่น้ำใจเล็กๆ บนรถแท็กซี่ก็ชนะใจคนได้ทั้งโลกแล้ว อีกคนบอกว่าคุณลุงน่ารักมาก พยายามใช้เทคโนโลยีมาทำลายกำแพงภาษา เห็นแล้วอยากกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งเลย และมีคอมเมนต์หนึ่งที่สรุปได้ดีมากครับว่า ภาษาเราอาจจะต่างกัน แต่รอยยิ้มและความจริงใจ เราแปลออกเสมอ คลิปนี้ย้ำเตือนเราว่ารอยยิ้มและความใจดี คือภาษาสากลที่แท้จริง เมืองไทยเราได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม ก็เพราะมีคนอย่างคุณลุงในคลิปนี่แหละครับ ที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกประทับใจจนอยากกลับมาเที่ยวอีก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยได้รับน้ำใจที่คาดไม่ถึงแบบนี้บ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะ ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ